เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับทั้งที่ดูสดและดูย้อนหลังอีกครั้งนะครับผมคือผมเล่นแล้ว fail ไปฮะคนที่ดูย้อนหลังเขาก็เห็นกันหมดว่าผม fail <laughs> ไม่ได้ที่หนึ่งทำให้ไม่ unlock ครับ ไม่ unlock อันตัดไปครับเพราะว่าเสือกไปเล่น มอไซค์แล้วเล่นไม่เป็นนะครับผมก็เลยทำให้แพ้มานะครับก็เลยตัดไปคลิปหนึ่งแล้วกันนะฮะคลิปนั้นถือว่า exclusive ให้คนดูสดที่ mylife.in.th เอาแล้วกันนะครับเราจะมาเล่น Flower Cup กันนะครับผมรอบนี้นะจะมาเล่นรถแหละครับ เราเล่นรถจรวดดีป่ะรถธรรมดาลองเล่นรถธรรมดาดูนะฮะ เนี่ยธรรมดาหมดเลยครับเล่นชายกายครับ Flower Cup ครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เอาเว้ย มาฮะมาฮะ เฮ้ยจับตอนนี้นะครับก็อยู่กับเกม Mario Kart นะครับ8ภาคที่8แล้วนะครับบนเครื่อง Wii U นะอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ผมไปดูคุณภาพย้อนหลังเมื่อกี้แล้วมันค่อนข้างจะหยาบนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะ ยังไงอยากรู้ว่าภาพสวยแค่ไหนซื้อมาเลยฮะจัดเลยฮะแล้วมาเล่นกันนะครับ Mario Circuit ครับ Mario Circuit นะครับผมกับด่านแรกครับของ Flower Cup ผมเล่นเป็นชายกายนะ โอ้ยกดไม่ทันแน่เลยโอ้อดครับอดบูทนะฮะไม่เป็นไรครับ รอบนี้ผมมากับรถผมมั่นใจนะฮะดิฟเนียนๆนะ อะไรเล่า ไม่ ชึบ เอ้ยชึบโอ้ยล็อกหลบแบบดิจิตอลครับในจุดนี้นะฮะ ไปแล้วดิฟดี เกือบโดนกระดองนะเอ้าโอ้โหดิฟเก่งจัดนะฮะข้ามหมดเลย <laughs> ไม่ได้นี่เลยฮะ ไม่ได้ไอเทม เสียใจมากเลยนะฮะณจุดนี้ จึ๊บ เอาเว้ย นี่ครับมาครับทางนี้ เฮ้ยพกบานาน่าไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมันโยนอะไรมานะฮะเราจะได้เอาบานาน่าในกันตูดเราไว้นะฮะเอ้าหูแล้วหลบอีกไม่ได้บินเลยครับ ปลาหมึกตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังอุ้ยเฮียเดี๋ยว แล้วมาอย่างนี้ มันจะเห็นอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวกล้วยไม่กินกล้วยไม่กินกล้วยไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> หัวเราะ ไม่ได้แดกผมหรอกเดี๋ยวนะ ดิฟซ้ำเอาบูทโอ้โหเห็นนะพอมาเป็นรถที่ถนัดก็เป็นเรื่องแบบสบายสบายครับคือก็ไม่ค่อยอยากจะคุยเท่าไหร่นะคือแบบอาจจะโหดไปนิดนึงเพื่อนๆอาจจะเห็นผมเล่นแล้วแบบเบื่อนิดนึงนะไม่มีคู่ต่อสู้มาเล่นด้วยอะไรเงี้ย บางคนเปิดมาดูกลางคลิปอาจจะนึกว่าเฮ้ยมันเล่น Time Attack เหรอวะเล่นคนเดียวอะไรเงี้ยจริงๆนะผมก็เล่นโหมดกับ100 ซีซีอยู่นะฮะ คือเกิดมาเก่งไปหน่อยนะแต่ไม่มีคอมพิวเตอร์ตามมาได้เลยนะครับคือไม่อยากจะคุยเท่าไหร่นะแต่ว่าก็เผลอคุยไปแล้วก็ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงเหมือนกันนะ มา ดิฟเจ๊ ชึบนี่มีกล้วยผมมีกล้วยอยู่ในมือกล้วยนะ ชึบกล้วยเอ๋ยนะฮะกล้วยเอ๋ยอยู่ในมือชายกายครับ เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรแบบผ่านหน้าไปแบบฉิวเฉียด เฉียดตูดไป2 มิลนี่โดดได้โดดอีกแล้วโอ้โหแบบปล่อยมือจากคันเร่ง มันต้องปล่อยเท้าจากคันเร่งไม่ใช่เหรอไม่ใช่ปล่อยมือจากคันเร่ง เอาไว้อุ้ยหลบไอ้เช็ดแค่ไม่เอารอบสุดท้ายแล้วไม่เอาไงไม่เอาชิบหายละ มึงเอ้ยรอบสุดท้ายด้วย เดี๋ยว สองตัวเลยเหรอ เดี๋ยวมังดาบได้ โอ้โหแล้ว เส้นชัยอยู่ตรงหน้าบินข้ามหัวบินข้ามหัวที่สองเลยกู แย่มากเลยฮะเสียใจมากเลยครับผม <laughs> คือผมก็ต้องอ่อนให้เขาบ้างคือคอมพิวเตอร์ไงบางทีเราเล่นกับคอมพิวเตอร์มากเกินไปอย่างเงี้ยถ้าเราไปเอาชนะมันเนี่ยเราก็จะกลายเป็นคนบ้าชัยชนะนะครับเราต้องรู้จักแพ้บ้างนะครับเป็นสาเหตุที่เห็นไหมคือผมนำมาสบายๆเลย ผมก็เลยแบบต้องแพ้หน่อยนะฮะ นิดนึงนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยคนที่แพ้เนี่ยจะเป็นคนที่ดูดีเสมอนะฮะเพราะว่าแพ้เป็นพระนะฮะชนะเป็นแชมป์ <laughs> พูดไปก็น้ำตาไหลไปลืมกดคันเร่งอีก ชึบ ชึบมาฮะมาฮะ ชึบเอาเว้ยเอาเว้ยไปเว้ยไปละไปให้ไวเลยฮะ คืออะไรก็เกิดขึ้นได้ครับกับเกม Mario Kart นะเพราะว่ามันมีไอเทมมึงจะปาดหน้าอุ้ยมันปาดจากข้างหลังแต่เข้ามาข้างหน้า <laughs> ใครจะคิดว่า ดิฟแล้วเว้ยไม่แคร์สื่อแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยชึบ เฮ้ย ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก เอาไงเอาไง ชึบเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ต่อบุยกันนี่ไงชัดเจนนี่กินเหรียญด้วยอีกหนึ่งเหรียญนะฮะแล้วดิฟ จริงๆถ้าดิฟล่วงหน้ามันน่าจะได้สองได้สีแดงอยู่นะนี่อย่างเงี้ยอู้เต่าอยู่ข้างหน้านะฮะมาเว้ยมาเว้ย ชึบทางนี้ทางนี้ทางนี้ เปลี่ยนวิวมั่ง ชึบนี่โดดได้เอ้ยไม่กินกล้วย เกือบไปแล้วนะฮะเดี๋ยว ปั๊บนี่ไงหมุน ชึบ หมุนมาหมุนมาหมุนไปแน่ดิฟแบบเฉียวชนนะฮะพอดี ญาติเป็นทาคุมินะฮะ เป็นแบบเทพเจ้าซิ่งสายฟ้านะครับ เดี๋ยว ไม่เอาไม่กินเต่านะฮะเต่าเป็นสัตว์ที่น่ารักนะฮะอย่าไปกินมันนะครับ ชับนี่หมุนปึ้งไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ตามติดนะฮะ นี่ดิฟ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 เทพเอาเว้ยที่เอ้ยมึงแม่งเต่าฟ้ามาอีกแน่เลยมึงชอบมาตอนรอบสุดท้ายตอนกูเกือบชนะแล้วเนี่ย โรคจิตมากนะฮะ เชิบ เอาเว้ยได้เหรียญหนึ่งเหรียญก็ยังดีเชิบไปละ เด้งขึ้นไป เอาเว้ย ชึบชึบ กล้วยเหรอกล้วยไม่ได้แดกกูหรอกครับกล้วย เอาเว้ยเอาเว้ยมา มี minimap ครับเกมมี minimap นะครับ minimap อยู่ใน patch ครับอยู่ใน VPad ครับ ต้องดูใน VPad เอานะครับ minimap ซึ่งก้มๆเงยๆก็ปวดจิตอยู่เหมือนกันนะฮะเอาจริงๆแต่ว่าผมว่ามันไม่ต้องใช้ minimap อะครับเลี้ยวตามความรู้สึกเลยนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าผม ไม่รู้สิไม่ค่อยมอง minimap อยู่แล้วเล่นเกมขับรถ เชิบ เอาเว้ยปล่อยไปข้างหลังครับอ้าวกดผิด เรียบร้อยฮะ อ๋อ คือนี่ไงพอเราแพ้แล้วเราก็มาชนะครับคือมันเป็นการฝึกจิตใจตัวเองอะฮะว่าแพ้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาชนะคือชนะเมื่อไหร่ก็ชนะได้นะฮะแต่แพ้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากนิดนึง <laughs> เอาเต็มอะมาเต็มอะเอาดิ notynote ปากมาเต็มอะงานนี้ตอนนี้คนที่ดูคลิปอยู่อาจจะหมั่นไส้ได้ผมพูดเล่นแหมก็จริงจังไปกับชีวิตหรือเปล่า เอาเว้ย ไปแล้ว boost อ้าวมึงไม่ boost ทำไมมึงเร็วกว่ากูล่ะ ผมเอานี่แหละผมไปนี่แหละ ผมเว็บวี่เว็บวี่เนี่ยนะฮะ ผิวสลวยเหมือนใช้ซันซิลนะฮะไม่ได้ใช้ไม่ได้ค่าโฆษณาด้วยนะครับผม แย่มากนะฮะเจ๊บ มานี่ไงชนแม่งเจ๊บ เอาสักอันนะฮะ เจ๊บปึ้ง มา โอ้โหแย่งผมเก็บเหรียญนะนิสัยไม่ดีเลยฮะ เชิบเอาเว้ยเอาเว้ย ปลามีปลากระดูกด้วย เชิบเชิบโอ้โหแม่งดาบผมมา กระโดดแล้ว ขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสองไหม ไม่ขึ้นโอ้ยชนหน้าแหกกูโอ้ชนอีก พังพังโอ้ยอ้าวใครยิงวะใครยิงมันยิงโดนตัวเองครับเฮ้ยมึงยิงกูอีก มึงแม่งเลวได้ใจจริงอะวารุจินะฮะ เอาเว้ยเอาเว้ย เอ้ย เดี๋ยว อย่านี่ไงโดนไปข้างหน้าโดนไหมโดนเด้เอ้ยไก่มากที่หนึ่งผมหมอ กูที่หนึ่งเมื่อไหร่วะเนี่ย เฮ้ยเสียใจ รักกูกันจังเลยนะฮะให้ทุกอย่างเลยนะครับผมยังไม่ถึงวันเกิดนะฮะไม่ต้องเอาของขวัญหาอะไรมาให้ขนาดนี้ก็ได้นะครับรู้สึกเสียใจโอ้โหไอเทมใหม่ไอเทมใหม่ โยนกล้วยโยนกล้วยเหรอโยนกล้วยโยนกล้วยนิสัยไม่ดีนะฮะทิ้งขยะไม่เป็นที่ไม่เป็นทางเอาไปด้วยนี่ฮะนี่ไงเป็นไงล่ะอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นกูเล็งหน้ามึงไว้แล้วนะครับมึงต้องโดนกูนะฮะจากใจจริงนะครับผมไม่มีเจือปนใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เฮ้ยบินขึ้นสูงบินขึ้นสูงลงเอาเว้ย กำที่3เลย เชฟวาลุจิเอ้า ไปตัวไหนวะเนี่ย โดนด้วยเชฟไปแล้วดับมาแล้วไปแล้วเว้ย เชฟไปทางนี้บ้างดีกว่านะครับปึ๊บเผื่อจะมีอะไรดีๆในชีวิตและทรัพย์สินบ้างนะครับ เชฟ บูท อ๋อมันใช้บูทได้นี่หว่าไอ้เย็ดแค่ไม่ โอ้ยรอดได้ไงไม่รู้นะฮะเหมือนพระเจ้าจะช่วยชีวิตเอาไว้นะครับเดี๋ยว ดิฟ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 คิงดิฟคิงดิฟคิงโอ้ได้เต่าเขียวด้วยเฮ้ยกูปกป้องได้แล้วอย่าเต่าฟ้ามาก็พอนะฮะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เต่าฟ้านะครับผมรับได้ทุกอย่างนะฮะยกเว้นเต่าฟ้านะครับผม อย่านะครับอย่านะฮะบอกเลยนะฮะเอาเต่าฟ้ามาตอนนี้นี่เคืองมากนะครับ เอาลงข้างล่างเฉยเลยกูชบ จ้า จ้า จ้าเลี้ยว เอ้ยเชบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เชบปล่อยไปข้างหลังละแน่นอนครับแม่ สบายตัวฮะ <laughs> คือที่หนึ่งไงก็ไม่อยากจะคุยแล้วกันนะก็ดูเอาเองนะครับมีให้ stream ให้ดูกันนะก็ดูกันเอ้าไอ้กดผิดเลย โอ้โหดีใจไปหน่อย เดี๋ยวเน็กเลส เอาเว้ยเอาเว้ย มา ชายกายฟอร์ครับนี่คือด่านของผมครับ power ครับครับ มา แตง เอ้า <laughs> กดเร็วไปหน่อยคือตื่นเต้น ชึบ เก็บเหรียญก่อนเฮ้ยเบบี้ลูจิ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันโยนใส่คืนผมมึงโยนไปแล้วใช่ไหม ชึบ ไปละไปละ ไปละไปละมันคือช่วงเวลานะครับของเราเนี่ย ที่จะแสดงความสามารถนะครับผม ปื๊ด นี่เก็บเหรียญเอาดิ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  ปึ๊บ เอาเว้ย มาแล้วครับ ผมยังไม่เคยขึ้นข้างบนได้เลยมันขึ้นยังไงวะโอ้โหเจอผ่าครับตัวกระจิตนิดแล้วณจุดนี้นี่เหรียญทองเหรียญทองหายหมดนะฮะ เอาเลยมึงจะทำอะไรทำเลยกูเก็บเหรียญก่อนแป๊บ มึงไม่ต้องมาวางกล้วยใส่หน้ากูเลยมารยาทซามมากนี่ไงชนเนี่ยนี่ อย่ามาดาบอย่ามาดาบไม่ดีไม่ดี เอาเว้ยเอาเว้ยแม่งจะดาบผม เอาเก็บ item ไม่ได้ด้วยโอ้โหเซียนมากคือจะโชว์ให้ดูไงครับว่าการเก็บ item มันเป็นเรื่องง่ายไงผมจะเก็บไม่เก็บ item ให้ดูนะฮะ เป็นไงล่ะน่าจะเห็นวิธีการไม่เก็บ item กันแล้วนะครับผมนี่ก็เป็น tutorial นะครับดีๆจาก notynote นะครับใช่หรือว่าไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บ มาเว้ย skill ปากนี่ก้าวก้าวมากพอนำเนี่ย เฮ้ยโอ้เมื่อกี้เห็ดแต่มีกล้วยแฝงอยู่ ก็ไม่เอาเหมือนกันนะเห็ดแต่มีกล้วยแฝงเนี่ยเหมือนยาพิษที่ซ่อนไว้ในน้ำหวานนะครับผมอะไรมันจะเปรียบเทียบได้เสี่ยวแดกขนาดนั้น เดี๋ยวเปิดจับ เอาดิเอาดิเอาดิ จับโอ้ยโอ้โหไม่กินกล้วยต้องนานกูต้องมากินกล้วยตอนนี้เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ มันมองข้างหลังไงวะ เดี๋ยว เอ้าแล้วกดใช้ทำไมวะเนี่ยอุตส่าห์ถือไว้กัน โอ้ไม่เป็นไรได้ไปอีกอัน เอ้าชิบหายแล้วครับ เดี๋ยวพลาดอีกไม่ได้เนี่ยพลาดอีกแม่งตันทันเลยเนี่ย เอ้ย10 เหรียญแล้วนำห่างมึง จึ๊บเอาเว้ย พุ่ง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  เอาเว้ยทำเซียนเหมือนเรียนมาครับณจุดนี้รอบสุดท้ายแล้วกับการเอาที่หนึ่ง ทิปได้นะฮะทิปได้จริงๆนะครับณจุดนี้เราต้องมาดูกันกระโดดหมุนตัวนะฮะ ชูมือขึ้นแล้วหมุนๆนะครับผม ชึบ ลงละโอ้ยมีเฟเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วมึงอย่าเอาอะไรแปลกๆมายัดใส่กูก็พอโค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้วไม่ผมได้ยินเสียงอะไรมาข้างหลังไม่มึงเอานี่ไปเลยเอาไปเลยเอาไปแดกเลยนะครับเรียบร้อยครับ โหดูในแชทแม่งแช่งโอ้โหเต่าฟงเต่าฟ้าอะไรเนี่ยครับเต่าฟ้าคืออะไรเนี่ยไม่นะครับไม่นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมหาวิธีใส่แชทลงมาดีกว่าจะได้เห็นกันนะฮะว่าใน นี้เป็นยังไงนะฮะในแชทเราเป็นยังไงนะ แต่ผมน่าจะใส่แค่2บรรทัดนะจะได้แบบไม่ขัดตามากนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคนที่อยู่ย้อนหลังนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ปิดคลิปกันต่อนะครับผมกับการจบนะฮะ Flower Cup นะครับผมของผมนะน่าจะ unlock ตัวละครใหม่หรืออะไรสักอย่างนะครับ ขึ้นมานะฮะนี่ไงเป็นไงถ้วยทองนะครับผม แต่ได้แค่2ดาวนะเสียใจมากครับ ได้ Star Cup มาแล้วครับ ซึ่งได้ character ใหม่มาด้วยนะครับผมโอ้ได้สติกเกอร์ชายคายด้วยฮะ ชายกายด้วยนะฮะแล้วก็ตาหน้าครับเราจะมาดู Star Cup กันครับสักครู่เดียว